เจ้านี่ยำถั่วมะเขือเจ้า หรือว่าซุปมะซุปมะเขือใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ใส่พริกสด พริกขี้หนูคั่วนะ อันนี้สมศรีคั่วแล้วเอาไปแช่แข็งไว้เนาะ ก็เลยออกจากถุงมาเจ้ากับกระเทียมตำให้แหลก มีคนติดใจสากครก สากครกนี่มันเป็นสากครกเล็กนะคะ ครกมันอยู่ไหนไม่รู้เดี๋ยวจะหาให้ดู เสร็จแล้วก็ใส่มาใส่ถั่วกับมะเขือลงไปเจ้า สมศรีหั่นเสร็จแล้วนะคะ ต้มให้สุก ต้มให้สุกก่อนนะ แล้วค่อยใส่ เผื่อคนหู้นะ คนไม่รู้ไม่รู้จริงนะ คนทำกับข้าวทำไม่เป็นก็ไม่เป็นจริงๆนะเนาะ แล้วก็คลุกเข้าให้มันเข้ากัน ใส่ชูรสกับปลาร้าลงไปเจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป ถ้าใครชอบผัดน้ำมันก็เอาไปผัดน้ำมัน แต่สมศรีชอบผัดน้ำมัน สมศรีก็เลยเอาไปคั่วนิดนึงใส่น้ำมัน ความอยาก ถ้าไม่จริงๆแล้วคนโบราณเขาจะไม่ผัดนะ เขาจะกินแบบนี้เลย ผัดน้ำมันแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไป ง่ายๆ สไตล์สมศรีนี่แหละเจ้า ทำอาหารไม่มีสูตรของใครนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ซุปมะเขือ ใส่ถั่วฝักยาว มีไข่ต้มด้วยนะเจ้า กินกับข้าวเหนียวเหมาะขนาด ปลาทูเค็ม ผักแกล้ม ไปกินข้าวด้วยกันเจ้า กินข้าวเจ้า ไม่ได้กินข้าว เก้าโมงนะคะ เก้าโมงบ้านเราก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ บ่ายสอง บ่ายสองเมืองไทยเจ้า เก้าโมงเช้าที่นี่ บ่ายสองเมืองไทยนะคะ ย่ำถั่วมะเขือ ไข่ต้ม ต้มมันไปเลยเหมาะ ปลาทูเค็มทำเองนะคะ มันก็ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ เพราะว่าเราเอาน้ำปลาแช่เนาะ แช่น้ำปลาเจ้า คิดถึงอีลาวเห็นไหม อืม คือถึงเปลี่ยนสาวนางชอบกิน แต่ต้องใส่พริกเยอะๆว่านางกินเผ็ด เหมาะ กินข้าว จะกินให้อิ่มไม่ได้นะตอนเนี้ยต้องเบาๆ ถ้ากินให้อิ่มเลยอ่ะมันจะทำให้อ้วน นั่นแหละเขา คนลดความอ้วนเขาถึงกินน้ำคำกินข้าวคำ